สวัสดีค่ะ อุ๊บแบดมินตันฟันทุกเทคนิคเบอร์สแค่ดีๆที่มารับใช้เพื่อนๆที่รักการตีแบดทุกคน มาอีกแล้วค่ะ วันนี้เนี่ยอยู่ดีๆไอเดียดีๆก็มาให้อยู่ดีอุ๊ก็มีเอ่มไอเดียดีๆเนี่ยมาช่วยเพื่อนๆอีกแล้ว ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ footwork ตีแบดที่ดีทำยังไงค่ะ ทีนี้อุ๊แบ่งออกเป็นสามเรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือหนึ่ง footwork เป็นขาใช่ไหมหนึ่งเพื่อนๆต้องมีการออกตัวที่ดี อันนี้สำคัญมากนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอะไร ถ้าเพื่อนๆออกตัวไม่ดีตั้งแต่แรก การเคลื่อนที่ของเพื่อนๆเนี่ยก็ไม่ดีแน่นอน ทีนี้ถามอูต่ออ่ะอูแล้วออกตัวที่ดีเนี่ยมันเป็นยังไงค่ะ ไม่ยากเลย เป็นการฝึกประสาทสัมผัสของขาขวาค่ะ ยังไงคะ เวลาที่ลูกแบดของเรานะคะ เคลื่อนที่ เราเห็นลูกแบดเคลื่อนที่ออกจากตัวเราไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าตัว ข้างๆตัวหรือว่าข้างหลังนะคะ ปฏิกิริยาของขาขวาเนี่ยของเพื่อนๆเนี่ยจะออกมาหนึ่งก้าวก่อนเสมอค่ะ พอรู้แบบนี้ปุ๊บทำไงล่ะ เอ้า การออกตัวที่ดีก็คือการที่เราสามารถเอาขาขวาออกมาได้หนึ่งก้าวถูกไหมคะ งั้นก็ฝึกกันเลย ทีนี้วิธีการฝึกที่ทำให้ขาขวาเนี่ยออกมาหนึ่งก้าวได้ตลอดเวลาเนี่ยก็คือ ให้เพื่อนอีกฝั่งหนึ่งค่ะโยนลูกไปเรื่อยๆนะ แล้วส่วนตัวเราเนี่ยเดิมถ้าเรายังไม่เห็นลูกแบดนะคะ ขาซ้ายกับขาขวาของเราเนี่ยค่ะ จะอยู่ในตำแหน่งที่ยืน ห่างกันนิดนึงนะคะ ให้สบายตัวแล้วก็ยืนขาเท่ากันนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราเห็นลูกแบดแล้วสมมุติว่าลูกแบดมาข้างหน้าเราใช่ไหมคะ เราจะทำการก้าวขาขวามาข้างหน้าแล้วก็ตีแขนเลย เหมือนกันนะ หรือมาข้างๆก็ก้าวขาขวาไปข้างๆแล้วตีแขนเลย หรือข้างหลังก็คือก้าวขาขวาลงข้างหลังแล้วตีแขนเลย ในการตีเนี่ยอุ้มมีแจ้งแล้วนะคะ ว่าจะตีเป็นโฟร์แฮนด์หรือแบ็คแฮนด์ก็ได้เนาะ ถ้าขวาเนี่ยก็เป็นโฟร์แฮนด์ถูกไหมคะ ซ้ายก็เป็นแบ็คแฮนด์เพื่อนๆตีตามปกตินะ วันนี้เราจะมาฝึกขากันนะคะ โอเค ได้การออกตัวที่เร็วแล้วนะ ฝึกไปเรื่อยเลย ขาเอ่อขนานกัน พอดีกันซ้ายขวารอลูก ลูกมาปุ๊บออกขวาตี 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 ออกขวาออกขวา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 ขาขวาออกขาขวา แขนขวาตีขาขวา แขนขวาตีขาขวาโอ้ย ลิ้นพันกันแล้วค่ะ ออกขาขวาแล้วก็แขนขวาตีโอเคไหม ทำไปเรื่อยๆนะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยจะเก่งมากเลยในการออกตัวเร็ว ทีนี้ไปต่อเรื่องที่สอง หลังจากที่เพื่อนๆมีการออกตัวที่ดีแล้วเนี่ย ในการเคลื่อนที่ไปหาลูกจริงๆเนี่ย ระยะทางมันเท่าไหร่กันหนา โอเค อูจะแบ่งเป็น เพื่อให้เพื่อนๆง่ายนะ อูจะให้เพื่อนๆเนี่ยยืนอยู่ตรงกลางเลยในกรณีตีเดี่ยวนะคะ เพื่อที่ว่าแบ่งเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้างหน้าของเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆก้าวไปแค่สามก้าวค่ะ ก็คือขวาซ้ายขวา ขวาซ้ายขวา ขวาซ้ายขวาตีขวาซ้ายขวาตีขวาซ้ายขวาตีขวาซ้ายตาขวาซ้ายขวาตี ทีนี้ตอนตีเนี่ยเพื่อนๆต้องหยุดขาขวานะคะ แล้วตีถูกไหมอ่ามาข้างหลังบ้าง ข้างหลังเนี่ยเพื่อให้ง่ายนะ เพื่อนๆดึง ดึงขาขวาไปข้างหลัง แล้วจะในการดึงขาขวาไปข้างหลังเนี่ยจะสามารถบังคับให้ขาซ้ายเนี่ยชิดกลับมา ดึงขวาชิดซ้าย ดึงขวาชิดซ้าย ดึงขวา จนมาถึงตำแหน่งของลูกแบดและตี ในการตีเนี่ยเพื่อนๆก็มีปัญหาเหมือนกันว่าเฮ้ยอุ๊ถอยหลังได้ว่ะ ตีข้างหลังได้ว่ะ เฮ้ยทำไมมันเดินหน้าไม่ได้วะ โอเค ในการที่เพื่อนๆจะถอยหลังและตีหน้าได้เนี่ยก็ไม่ยาก เพื่อนๆใช้วิธีการถ่ายน้ำหนักนะคะ เพื่อนๆจำไว้นะ สมมติลูกไปข้างหลังใช่ปะเพื่อนๆดึงขวา ชิดซ้ายดึงขวาชิดซ้ายใช่ปะขาขวาใช่ปะจนมาถึงตำแหน่งลูกแบดประมาณสาม สาม สามเก้าพอถึงปุ๊บเพื่อนๆจะเอนตัวไปข้างหลังใช่ปะพอตีลูกแบดปุ๊บเพื่อนๆเอนตัวมาข้างหน้าขาขวาของเพื่อนๆจะถูก เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเองโน้มตัวข้างหน้าหน่อยค่ะเพื่อนๆก็จะสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้แล้วโอเคไหม อูว้าววันนี้อูขออนุญาตพูดเร็วมากนะคะเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยเยอะมากๆมีอยู่สามช่วงนะเพื่อนๆลองไปฟังดูนะคะวนซ้ำไปซ้ำมานะฝึกเริ่มต้นของขาขวาให้ได้ฝึกเคลื่อนที่ไปข้างหน้าให้ได้ฝึกฝึกเคลื่อนที่ไปข้างหลังและเดินหน้าไม่ได้ค่ะจบค่ะโอ้โหรวดเร็วทันใจเพียงแค่นี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะมี footwork ตีแบดที่ดีแล้วขอบคุณสำหรับผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ไปเก่งแบดกันทุกคนเลยนะคะวันนี้อู้หมดเวลาแล้วบ๊ายบาย